สวัสดีตอนเช้าๆอยู่สวีเดนจ้า ตอนนี้ก็ สองโมงกว่าๆเนาะจ้ะ หิมะบ่ตกสองสามมื้อแล้วพี่น้องน้ำหมอกเกาะเอ่อเอ่อยอดหญ้าเต็มเลยยายโสก็มาส่องเบิ่งหลังบ้านเนาะจ้ะ พู้นน่ะกองหิมะ ยายโสกำลังว่าสิมาเฮ็ดขนมหมกจ้ะพี่น้อง ขนมหมกแช่ถั่วเหลืองไว้แต่มื้อคืนนี้เนาะ จัดการ ล้างถั่วเหลืองสิมานึ่งจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาถั่วเหลืองไว้แต่มื้อคืนนี้จ้ะ มานึ่งแล้วก็สิเฮ็ดไส้ขนมหมกว่าสิเฮ็ดไส้เค็มจ้ะมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดไส้เค็มเนาะคิดอยากกินขนมหมกพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว ล้างหลายๆน้ำจ้ะ แช่น้ำไว้แล้วเราก็ล้างหลายๆน้ำ น้ำใส่หม้อจ้ะ เตรียมตัวจะนึ่งจ้ะพี่น้อง นึ่งถั่วเหลือง นึ่งถั่วเหลืองเพิ่นสุกๆก่อนจ้ะ นี่ วัตถุดิบของเราก็สิมีแป้งข้าวเหนียวมีกะทิบักพร้าวนะจ้ะแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะจ้ะแล้วก็เกลือจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะที่สิมาผสมแป้งกันจ้ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะ ยายโสก็สิเฮ็ดจักครึ่งหนึ่งจ้ะครึ่งหนึ่งของอันห่อนี้ล่ะ เฮ็ดกินผู้เดียวเนาะ แป้งข้าวเหนียวเทลงไปจ้ะ นี่ แป้งข้าวเหนียวใส่แล้วก็กะทิบักพร้าวใส่จ้ะ กะทิหยอดลงไปจ้ะ เครื่องปรุงของเราเนาะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงใส่จ้ะไผมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ อันบ่มีสูตรบ่มีกำหนดจ้ะพี่น้องแล้วแต่สิใส่จ้ะอันนี้เกลือใส่นิดนึงจ้ะ ยายโสก็ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อมือล้างเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะ ขออนุญาตใส่มือจ้ะ คนคนคนโคเล่โคเล่ใส่กันจ้ะ อืม แล้วก็เอาบักกะทิหยอดเรื่อยๆจ้ะพี่น้องอย่าฟ้าวหยอดทีเดียวเลยจ้ะเด้อเดี๋ยวแป้งสิแฉะจ้ะหยอดลงเรื่อยๆจ้ะ หยอดลงตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ แป้งเราก็คั้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายโสก็สิมา ตัดกระดาษไขเนาะจ้ะห่อห่อขนมอันห่อขนมหมกเนาะเพราะว่า อันเราบ่มีใบตองพี่น้อง ใบตองเพิ่นเอ่อส่งมาจากเมืองไทยมาขายก็มีอยู่ดอกจ้ะอยู่ร้านไทยแต่ว่าแฮ่งแพงโพดยายโสบ่ซื้อดอกจ้ะพี่น้องแบบว่า เราก็ประหยัดเงินเราไปเนาะใช้กระดาษไขนี่แหละจ้ะ อันไหนที่ทดแทนกันได้เราก็ใช้ไปจ้ะนี่ยายโสก็สิมาตัดเป็นคือใบตองนี่แหละจ้ะพี่น้อง ตัดไปเรื่อยๆจ้ะก็เฮ็ดจัก แปดห่อก็พอล่ะก็มาตรวจเบิ่งอันถั่วเหลืองมาเปิดเบิ่ง ถั่วเหลืองนึ่งของเราจ้ะเอามือบีบเบิ่งบีบเบิ่งอันนี้ใส่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง พอใส่ได้แล้วก็ยายโสก็สิเอามาเฮ็ดใส่กันพี่น้องตอนนี้เนาะเอามาเทลง ภาชนะเราจ้ะ แล้วก็น้ำตาลใส่จ้ะ น้ำตาล อ่า ทรายแดงคือเก่าล่ะจ้ะใส่ ยายโสสิเฮ็ดไส้เค็มนะจ้ะมื้อนี้ เฮ็ดไส้เค็มน้ำตาลทรายแดงใส่แล้วก็เกลือใส่จ้ะ เกลือใส่นิดหน่อยจ้ะ แล้วก็เอาพริกไทย พริกไทย เอ่อ เม็ดเนาะที่บดแล้วจ้ะ ใส่ แล้วก็สิมาคั้นคั้นให้เพิ่นเข้ากันจ้ะ หรือผู้ใดสิใช้เครื่องปั่นก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ายายโสใช้มือคั้นเอาจ้ะพี่น้อง บีบบีบบีบเอาจ้ะให้เครื่องเพิ่นเข้ากันจ้ะ อืม ไผมักรสชาติสีหวานหวานเค็มเค็มแหน่จั่งซี้ก็เติมใส่อีกได้จ้ะ ตอนนี้ก็คั้นเรียบร้อยแล้วเนาะบาดนี้ ยายโสก็มาตั้งกระทะจ้ะพี่น้อง ตั้งกระทะแล้วก็สิผัดเด้อบาดทีนี้ ผัดลงไปนี่กระเทียมที่สับแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมสับลงไปแล้วก็ผัดจ้ะพี่น้อง ผัดผัดให้กระเทียมเพิ่นหอมๆจ้ะ อืม แล้วก็เอาใส่ถั่วเหลืองที่เราคั้นไว้แล้วจ้ะ เตรียมตัวสิมาเทใส่ผัดอีกจ้ะ ผัดให้เพิ่นหอมๆเนาะนี่ เทบึบลงไปจ้ะ ผัดผัดใส่กันจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ผัดไปให้เครื่องมันเข้ากัน อันนี้ก็สิเป็นหอมซอยเนาะจ้ะเนาะ พอเครื่องเพิ่นเข้ากันแล้วยายโสก็สิเอาหอมเทใส่บัดสุดท้ายพี่น้อง ต้นหอมเรานี่แหละจ้ะ ต้นหอมบัวเรานี่ล่ะ แล้วก็ปิดไฟจ้ะพี่น้อง ก็มาพักไส้ให้เพิ่นเย็นซะก่อนเนาะ เราจั่งมาปั้นจ้ะ พักไส้ไว้ก่อนจ้ะ อันนี้ตอนนี้ไส้ก็เย็นแล้วจ้ะพี่น้อง พอไส้เย็นแล้ว เราก็มาปั้นไส้เพิ่นเลยจ้ะ เฮ็ดกินเที่ยสองเที่ยจั่งซี้ก็พอจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดหลาย อยากกินอีกจั่ง จั่งค่อยเฮ็ดใหม่จั่งซี้นะ นี่เราก็สิปั้นเป็นกลมกลมจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ไส้ขนมหมกของเรานะจ๊ะ เสร็จแล้ว ยายโสก็สิมาแบ่งแป้งจ้ะ แป้งที่เราหมักไว้ว่างหั้นล่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นแปดก้อนจ้ะพี่น้อง ก็สิผ่าผ่าแบบนี้เลยเนาะ ผ่าแบบนี้เลยจะแบ่งกัน แบ่งเป็นแปดก้อนจ้ะ คันสิหยิบขึ้นมาเทื่อละปั้นจั่งซี้มันก็สิบ่ค่อยเท่ากันปานใดจ้ะ นี่ เอาผ่าแบบนี้เลยจ้ะ จั่งค่อยหยิบมาปั้นจ้ะพี่น้อง หยิบมาลอลอลอปั้นปั้นแล้วก็ ปั้นให้เพิ่นกลมกลมจ้ะ ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะนี่ ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ยายโสก็กำลังใส่ไส้นะจ้ะพี่น้อง บาดนี้เฮ็ดแล้วสองหมก อันสองก้อนแล้วบัดลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ นี่มาเปิดกล้องเอ่อก้อนที่สามพี่น้องบาดนี้ โอ้ยยายโสก็ลืมหน้าลืมหลังเนาะจ้ะ นี่ก็สิเฮ็ดบี้บี้บี้แบบนี้แหละจ้ะเฮ็ดให้เพิ่นแบนๆเนาะก็สิเอาไส้ใส่จ้ะ ไส้อยากหลายหลายจักหน่อยพี่น้อง เอามันไส้ทะลักโลดบาดทีนี้ เออเอาเพิ่นไส้ทะลักโลดสนุกกินไส้เพิ่นเนาะ นี่ แล้วก็สิค่อยบีบบีบบีบใส่จ้ะ ค่อยบีบบีบใส่จ้ะบาดนี้ก็จั่งค่อยเอามือล่อล่อล่อบาดนี้ บีบไปเรื่อยๆจ้ะบีบไปเรื่อยๆเพราะว่าย้านไส้เพิ่นแตกเนาะ นี่ บีบไปเรื่อยๆจ้ะนี่ แล้วก็ล่อล่อล่อเป็นก้อนแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ นี่แบบนี้ก็เป็นว่าเรา ห่อไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องนี่ อ่าก้นจานนี่เราก็สิเอาอ่าน้ำมันพืชเด้อจ้ะรองรองพื้นเนาะรองพื้นอันขนมหมกของเรานี่ เพื่อกันบ่ให้เพิ่นติดจั่งซี้นะ เวลานั้นบ่ให้ติดตองติดหยังจั่งซี้นะ นี่ก็ ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะ ไส้เพิ่นอยากใหญ่จักหน่อยจ้ะพี่น้องก็เลยปั้นยากจักหน่อยจ้ะ ห่อไปแบบนี้ล่ะจ้ะบีบบีบไป คันสิบีบแรงมันก็สิแตกจั่งซี้นะ นี่ บ่มีเวียกก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินคิดหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยยายโสก็เลยเป็นตาจ่อยไปหน้าเนาะ เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะจ้ะ ห่อไปเรื่อยๆแบบนี้ จนเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะนี่นั่นเดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ยายโสก็สิกลิ้งกลิ้งเกลี่ยเอ่อเกลี่ยเกลี่ยน้ำมันน้ำมันพืชจักหน่อยจ้ะ เวลานั้นเพิ่นจั่งค่อยบ่ติดเนาะ อืม ก็สิใส่กระดาษไขเรามาห่อจ้ะพี่น้อง ห่อไว้ถ้าไปนึ่งเนาะ ก็สิพับยากจักหน่อยจ้ะพี่น้องพับยากจักหน่อยเทิง อ่า กระดาษเราก็สิ แล่นหน้าแล่นหลังจักหน่อยจ้ะแต่ว่าเราก็ ก็พออ่าใช้ได้อยู่จ้ะก็ไคกว่าเราไปซื้อใบตองเสียเงินเนาะ เราไปซื้อตองเราก็เสียเงินจ้ะเราก็ค่อยห่อไปแบบนี้ล่ะจ้ะนี่ พับพับคือขนมหมกเรานี่แหละจ้ะ ขนมหมกเราแบบใดก็ห่อจั่งซั้นล่ะจ้ะนี่เอาสมมุติว่าเป็นใบตองจ้ะสมมุติว่าใบตองเนาะ ห่อไปเรื่อยๆจนแล้วจ้ะพี่น้อง พับก้นแหลมๆแล้วก็พับสองข้าง พับสองข้างแบบนี้จ้ะ นี่ พับแบบนี้ล่ะคือขนมหมกบ้านเราล่ะ เวลาเราห่อนำบุญนำงานก็ห่อจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ห่องามแหน่บ่งามแหน่เนาะ นี่ ผู้ห่อก็บ่ส่างปานใดจ้ะ ว่าแต่แซ่บก็พอละ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ยายโสสิเตรียมไปนึ่งเด้อจ้ะบาดทีนี้ ไปนึ่งก่อนจ้ะ ค้างหม้อไว้แล้วจ้ะ แล้วก็เอา ซึงใส่นึ่งใส่เลยจ้ะบาดนี้ปิดฝาหม้อไว้จ้ะ เพราะว่ายายโสตั้งหม้อเดือดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาเปิดเบิ่งจ้ะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ยายโสก็สิเอามือบีบเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นสุกบ่นี่ นี่เพิ่นนิ่มๆแสดงว่าเพิ่นสุกแล้วนะจ๊ะ ขนมหมกเราเราสุกแล้วนะจ๊ะ ขนมหมกสุกแล้วก็คีบมาซิมลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง แป้งนุ่มดีปานหยังจ้ะนี่ สิเอามาซิมเบิ่งจักสามหมกซะก่อนเนาะ สามหมกซะก่อน หอมห่วยห่วยเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย เตะดังทวนทวนเลยจ้ะ เปิดเบิ่ง อุ้ย นุ่มดีปานหยังเทิงร้อนมือพี่น้อง เอ้า ร้อนมือพู้นน่ะกัดกินครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะนี่ ซิมเบิ่ง อุ้ย นุ่มปานหยังพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ หอมไส้ หอมไส้แล้วก็หวานเค็มมันจ้ะพี่น้อง เค็มนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวยายโสสิไปกินเป็นทางการก่อนเด้อจ้ะเด้อบาดนี้บ่ต้องกินข้าวงายดอกมื้อนี้กินขนมหมกนี่แหละจ้ะ อืม กินขนมหมกสามหมกนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละจ้า คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ